สวัสดีครับ ผมช่างอ้อมบ้านโป่งนะครับ ครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของช่างอ้อมบ้านโป่งนะครับ ในส่วนตัวผมเองครับผมก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งครับเด็กที่มีใจรักนะครับในอาชีพช่างนะครับผมเป็นเด็ก วุฒิการศึกษาก็จบแค่ปวสนะครับช่างยนต์นะครับไม่ได้จบอะไรสูงมากนะครับ พอหลังจากที่ผมได้ จบการศึกษาช่างยนต์มาแล้วนะครับผมก็ได้มาเข้าทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับชื่อบริษัทเตชะอัมพรนะครับ ผมก็ได้มาอยู่ศูนย์ยามาฮ่านะครับ ทีนี้นะครับด้วยความที่ผมนะครับมีใจรักนะครับเกี่ยวกับการทำรถมอเตอร์ไซค์เกี่ยวกับงานของเครื่องยนต์นะครับ ผมก็ได้ทดสอบตัวเองนะครับด้วยการ ไปแข่งขันทักษะฝีมือช่างนะครับระดับประเทศนะครับ ผมก็ได้ไปแข่งขันที่บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะครับ ผมก็โชคดีนะครับ ได้ที่หนึ่งครับของประเทศไทยนะครับแล้วก็ ทางบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์เนี่ยครับก็ได้ส่งผมครับเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับไปแข่งขันนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ ในระดับของ Yamaha Mechanic International นะครับก็คือเป็นการแข่งขันระดับโลกนะครับ ที่ผมมีโอกาสได้ไปนะครับผมก็ได้เข้าไปร่วมการแข่งขันนะครับกับ ประเทศนานาชาติทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโซนยุโรปนะครับโซนเอเชียนะครับ ผลการแข่งขันของวันนั้นนะครับผมก็ได้ลำดับที่10นะครับที่10ของโลกมานะครับซึ่งผมก็ได้รู้ตัวเองว่า ยังมีคนที่เขาเก่งกว่าเราอีกเยอะนะครับแต่นะครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่ผมไปได้ถึงระดับนั้นนะครับแล้วหลังจากที่ผมนะครับกลับมานะครับที่ไทยนะครับผมก็ได้เก็บเกี่ยวนะครับประสบการณ์นะครับที่ผมได้ไปเรียนรู้นะครับที่ต่างประเทศนะครับผมได้ไปเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆของบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่ง ผมเชื่อว่ามีคนไทยหรือช่างไม่กี่คนนะที่ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้หรือว่า ได้รับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่เขาพัฒนานะครับ มาใช้ในเมืองไทยนะครับ หลังจากที่ผมนะครับได้กลับมานะครับที่ไทยนะครับผมก็ได้ลาออกมานะครับจากบริษัทนะครับแล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเองนะครับ เพราะว่าผมมองเห็นว่า ผม มีโอกาสได้ไปเรียนรู้นะครับได้รับความรู้นะครับ ต่างๆมากมายครับผมก็เลยเอาความรู้ที่ได้เนี่ยนำมาพัฒนานะครับวงการมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็เลยมาเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ แรกๆผมก็ทำเกี่ยวกับรถทั่วไปนะครับรถ เกี่ยวกับรถตลาดทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ เริ่มมีความรู้มากขึ้นนะครับก็เลยนำเทคโนโลยีนะครับหรือประสบการณ์ที่ผมได้ไปเรียนรู้มาในต่างประเทศนะครับเอามาทำรถแข่งนะครับผมก็เลยเปิดเป็น shop นะครับ PR Racing Shop นะครับ แล้วก็ได้ทำนะครับอะไหล่ขึ้นมาจำหน่ายนะครับแล้วก็ พัฒนารถแข่งนะครับเพื่อทำไปลงสนามนะครับ